พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่ 4 เปโตรกับยอห์นต่อหน้าสภา ขณะที่เปโตรกับยอห์นยังกล่าวกับคนทั้งปวงอยู่ ปุโรหิตทั้งหลายกับหัวหน้ารักษาพระวิหาร และพวกสะดูสีก็มาหา ด้วยความขัดเคืองใจยิ่ง ที่ท่านทั้งสองสั่งสอน และประกาศกับคนทั้งหลาย ถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตาย โดยอ้างการคืนพระชนของพระเยซู พวกเขาจึงจับท่านทั้งสองขังคุก จนถึงวันรุ่งขึ้น เพราะว่าเย็นแล้ว แต่คนจำนวนมากที่ฟังคำสอนนั้นก็เชื่อ จำนวนผู้ชายจึงเพิ่มขึ้น จนนับได้ประมาณ 5,000 คน ครั้นรุ่งขึ้น พวกผู้ครอบครองกับพวกผู้ใหญ่และพวกธรรมจารย์มาประชุมกันในกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งอานัสมหาปุโรหิตและคายาฟาส รวมทั้งยอห์นและอเล็กซานเดอร์กับคนอื่นๆ ที่เป็นญาติของมหาปุโรหิตด้วย เมื่อพวกเขาให้เปโตรและยอห์นยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้ว จึงถามว่า เจ้าทั้งสองทำการนี้ โดยฤทธิเดชหรือโดยนามของใคร ขณะนั้นเปโตรเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ กล่าวกับพวกเขาว่า นี่แน่ ท่านผู้ครอบครองพลเมือง และพวกผู้ใหญ่ทั้งหลาย ถ้าท่านทั้งหลายจะไต่สวนเราทั้งสองในวันนี้ ถึงการดีที่ได้ทำกับคนป่วยนี้ และถามว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไรแล้ว ก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลทราบเถิดว่า โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต ที่พวกท่านตรึงไว้ที่กางเขน ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงให้เป็นขึ้นจากตาย โดยพระองค์นั่นแหละ ชายคนนี้ที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่าน จึงได้หายเป็นปกติ พระองค์ทรงเป็นศิลา ที่พวกท่านผู้เป็นช่างก่อสร้างละทิ้ง ซึ่งกลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า เมื่อพวกเขาเห็นความกล้าหาญของเปโตรกับยอห์น และรู้ว่าท่านทั้งสองขาดการศึกษา และเป็นคนสามัญ ก็อัศจรรย์ใจ แล้วจำได้ว่าคนทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู ยิ่งพวกเขาเห็นคนนั้นที่หายโรค ยืนอยู่กับเปโตรและยอห์น พวกเขาก็ไม่มีอะไรคัดค้านได้ เมื่อสั่งให้เปโตรกับยอห์นออกไปจากที่ประชุมแล้ว พวกเขาจึงปรึกษากันว่า เราจะทำอย่างไรกับคนทั้งสองนี้ เพราะเขาทั้งสองทำหมายสำคัญพิเศษ ซึ่งทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้ และเราก็ปฏิเสธไม่ได้ แต่ให้เราขู่เข็นไม่ให้เขาทั้งสองพูดชื่อนั้นกับใครอีก เพื่อเรื่องนี้จะไม่เลื่องลือแพร่หลายไปท่ามกลางประชาชน พวกเขาจึงเรียกเปโตรและยอห์นมา แล้วสั่งไม่ให้พูด หรือสอนออกพระนามของพระเยซูอีก แต่เปโตรกับยอห์นกล่าวตอบพวกเขาว่า เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เราควรเชื่อฟังพวกท่าน หรือควรเชื่อฟังพระเจ้า ขอพวกท่านพิจารณาดู เพราะเราไม่สามารถหยุดพูดในสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน เมื่อข่มขู่เขาทั้งสองอีก ก็ปล่อยตัวไป พวกเขาหาเหตุลงโทษท่านทั้งสองไม่ได้ เพราะกลัวประชาชน เนื่องจากทุกคนสรรเสริญพระเจ้า เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เพราะว่าคนที่หายโรคโดยหมายสำคัญนั้นมีอายุกว่า 40 ปีแล้ว